สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะในช่อง Moojaew Story วันนี้หมูแจ๋วจะพาทุกคนมากินเมนูก้นตู้เย็น เมนูก้นตู้เย็นของแจ๋วนี่ มีอะไรก็ จับยัดใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าใครที่ดูคลิปแจ๋วนะก็จะเห็นว่าแจ๋วไปจ่ายตลาดมา แล้วก็จ่ายตลาดมาสำหรับกินได้1อาทิตย์ มีอะไรก็คือจับยัดใส่ทิ้งลงไปในกระทะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อน มันก็จะร้อนๆหน่อยเพราะว่าแต่ว่าเพิ่งทำเสร็จเลยนะ มันก็มีรสชาติเค็มๆแล้วแหละ ร้อน เรียกว่าสุกี้ได้ไหม หรือว่าเป็นต้มวุ้นเส้น ราดน้ำจิ้มสุกี้ลงไป ไข่ รสชาติดีขึ้นมาแบบ10ระดับ หมูสับที่เราเอามาปั้นเป็นก้อนๆ ใส่ลงไปตอนน้ำเดือดๆ มาทุกคนมากินสุกี้กับแจ๋ว วันนี้วันอาทิตย์นะคะ จริงๆวันนี้ก็อยากกินก๋วยเตี๋ยว อยากกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนื้อเปื่อย อยากกินมาก แต่ด้วยความที่ไม่อยากไปไหน แล้วก็ไม่อยากเสียตังค์
อยากไปคนเยอะ โควิดไม่กลัว
ไม่อยากไปที่คนเยอะ พี่เราบอกว่าอย่าไปที่คนเยอะ ก็คือไม่อยากไปที่คนเยอะๆ ตรงไหนเลี่ยงได้ก็เลี่ยง ในนี้ก็จะมีอกไก่ที่แจ๋วนึ่งไปเมื่อคลิปที่แล้วด้วยนะ ก็คือเอามาแปรรูปทำอะไรก็ได้อะคือแบบมันง่ายมันสะดวก กุ้งใช่ไหมแจ๋วซื้อมา1 กิโล ก็จะได้ประมาณ40 ตัว เราก็ไม่ได้ทำกินทีเดียวหมดเนาะ เราก็จะเอามาไว้ใส่นั่นใส่นี่ทีละ3 ตัว4 ตัว5 ตัว6 ตัว อย่างเมื่อวานก็เอาผัดกะเพรา วันนี้ก็เอาใส่ต้มสุกี้ คือกินได้ทั้งอาทิตย์จริงๆอ่ะ หมูบด พี่ต้นกินเปล่า
กินโน่ แซ่บ
นี่ก็เป็นตั้งโอกับ โหระพา กินง่ายๆอยู่ง่ายๆจริงๆอ่ะก็อยากกินต้มมาม่านะแต่ว่าหมดไม่มีแล้วก็ไม่ได้ซื้อไว้แต่ว่ามีวุ้นเส้นก็วุ้นเส้นมาใส่ ตั้งน้ำให้เดือดในตู้เย็นมีอะไร อยากกินอะไรจับใส่ลงไปเลยค่ะง่ายๆ มันอยู่ก้นถ้วยมันยังร้อนอยู่นะ ใบบัวบก อร่อยมาก หิวมากด้วย ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวนะ ยังไม่ได้กินอะไร ก็เป็นอกไก่เนี่ย อกไก่ที่เดี๋ยว นึ่งไว้ อร่อยมาก อร่อยมากบอกเลย ฝากทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้แจ๋วได้ที่ช่อง YouTube Moojaew Story แล้วก็แฟนเพจ Moojaew Story นะคะ ไปกดติดตามกันให้หน่อยนะ ร้อน เหงื่อไหลเลย ผัก ใบบัวบก มันยังไม่หายร้อนนะทุกคน แบบว่าหิวแล้วอ่ะ
อร่อยปะ
อร่อย กินไหม
อืม
จะหมดแล้วนะ ถ้าไม่กินอ่ะ จะเสียใจนะ กินกุ้งไหม
ไม่เดี๋ยวออกไปข้างนอก
กุ้ง กินทั้งเปลือกเลย จะบอกว่าที่แจ๋วอยู่ร้อนมาก ร้อนมากๆ แล้วแจ๋วก็ไม่ได้อยู่ห้องแอร์ห้องอะไรนะ ก็อยู่ห้องแบบธรรมดา เปิดพัดลมเอา คือแบบน้ำมันพายย้อยเลยนะ ร้อนร้อนมากจริงๆ อิ่มแล้วนะคะ บ่อิ่มก็ต้องอิ่มแหละ เพราะว่ามันเบิดแล้วแม่นบ่ ที่เหลือนี่ก็ไม่ได้ทิ้งนะ เดี๋ยวเอาไว้เล็มๆกินตอนหิว ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Moojaew ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ